อย่าลาบสิ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูทุกคน
ซื้อแนวมาย่าง
เอาไว้ตานคือว่านุ่งเสีย
ครับ พบพ้อกันดีคือเก่ากับทีมงานอีสานม่วนเกินครับ
เอาคือมาหาผู้อยังเงี้ยมานั่นแหละคือว่าจอดเอาเลย
นี่พ่อใหญ่จ้อยอีสานม่วนเกินครับพ่อใหญ่จ้อยบ่ยากอีสานม่วนเกินนี่คนใจ
กินเขาเนี่ยเห็นนั่งอยู่ตังครับ เข็นผู้ใด ผู้ใดรถเข็น
อีสานม่วนเกินครับมาแล้วมาพ่อกวางเขาใหญ่บ้านสิบสองกวางเลยพี่น้องเอ้ย
กินเนี่ยตรง
งานเขาเลยมือนี่
ไหนก็ได้
แขนเลยมือ
เอาแขนแขนชี้หาหนังนี่ละ จัดไปครับ นี่ละ เรื่องใส่อีสานม่วนเกินเขาจิว่าบ่เห็นหน้าเห็นตา คนเว้าแจ้วแจ้วนี่ละนี่ละเว้าจ้อยจ้อย
เฝ้าท้ายเฝ้าท้ายสามพันได้เฮ็ดไปเฮ็ดแล้วเศร้าท้าย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่อย่าเฝ้าว่า นี่เจ้าภาพเพิ่นขนน้ำหวานลงมาแล้ววันโอ้ย
แนวร่างค่าย
หมูเจ้าก็เว้าแตะข่อยหัวเนาะให้ข่อยอันบรรยายสักก่อนได้ไหม ครับ มาทีมงาน มาเอาเขาซอยเอาทุนครับบ้านหนองไผ่ครับ เขาเพิ่นไหมเม็ดดีแต่ควร
ได้ไหม
สะออนแต่เม็ดแดงครึ่งไหม
อันนี้เขาอีเตียนั่นเขาตีซ่อน
ที่ ปาด
วันอันนี้ให้เต็มสองสอบได้ละ เอาปลูก เออ
ผมเขาสิบสองกอง อาจจะว่างลอย กลัวผุนละ ครับผม นี่ล่ะทีมงานอีสานม่วนเกินมา งานเป็นงานครับงานเป็นงานครับ
ผู้ใดจะเข้าไปค่ะบ่มีรถอ่ะ
งานหาครับงานหานี่สิจัด เต็มเต็มเลยเพราะว่าเราไปซอยไว้ย่างคักซอยไว้สุรานโพด
มีแนวลาบ
เราก็ว่าที่มาพักผ่อนมาจากสิงคโปร์มีแต่งานเลยเรามาก็ได้บ่ได้พักจักเที่ยบาดนี่เป็นของเราแล้วบาดนี่ มาของเราขึ้นแล้วบาดนี่ เดินทางมาจากบ้านม่วงคอนซ้ายพุ่นมาบ้านหนองไผ่พุ่นน่ะ สะออนเขาเพิ่นบ้านเขาบ้านเฮานี่มีแต่เขาขี้เกียจ เขาบ้านเพิ่นมีแต่เม็ดงาม
มีมีว่ามีมักกีกากวะ
ๆบ่มีไหมปาดของแท้เลยวะ ครับผมทีมงานอีสานม่วนเกินครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด แชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยครับผม
ให้อันพอปลูกสองถุง
กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานอีสานม่วนเกินเพราะได้ถ่ายคลิปถ่าย นั่นมาให้พี่น้องป้องปายได้ รับเบิ่งรับส้มกันเนาะครับเด้อ ครับผม
แมนแมนแมน
ขอบคุณครับสวัสดีครับเอาเหตุงานซอย กวนใจกันเดี๋ยวมันถึง ว่าให้อีก ปิดคลิปไว้เท่านี้สักก่อนครับผม
เดี๋ยวสิว่างานอะไร บ่ได้ซอยงานอีก
ครับ
ส่งพิกัดไปมันได้บ่เขียว